สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันสูตรหลักสิบบนชนกันสองสูตรนะคะ เอฟ ซี อ่ามาตั้งใจดูกันเลยนะคะว่ามันจะมีกันกี่สูตรนะคะท้ายคลิปนี้เดี๋ยวพี่ช้างจะให้ดูทุกสูตรเลยที่ชนกันนะคะมาฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายการพนันทุกชนิดงาสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี โซนที่เราเอามาตั้งเอามาคำนวณนะคะ อ่าก็จะเป็นตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ สามตัวของรางวัลที่หนึ่งของงวดนี้นะคะที่เรามาตั้งก็เอางวดนี้มาตั้งนะคะ อ่าส่วนด้านล่างนี้ก็เหมือนกันตัวนี้นะคะส่วนตัวนี้จะเป็นสองตัวล่างนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นสามตัวบนของงวดนี้นะคะอ่าไม่สับสนเนาะดูซ้ำๆก็แล้วกันนะคะ อ่ะคำนวณกันเลยค่ะ เอาสองบวกสี่เป็นหกค่ะเอาหกบวกแปดนะคะก็เป็นสี่ค่ะ สี่ ห้าหกค่ะ อ่าตัวนี้นะคะเอาสี่มาบวกห้าเป็นเก้าค่ะเอาเก้ามาบวกห้าอีกทีนะคะก็เป็นสี่ค่ะเอาสี่บวกหนึ่งนะคะบวกหนึ่งคงที่นะคะก็เป็นห้า ห้าหกค่ะชนกันสองตัวนะคะ อ่ามาทั้งหน่วยทั้งสิบเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะวงแค่หลักสิบนะคะ งวดที่สองค่ะ เอาห้าบวกสองเป็นเจ็ดค่ะเอาเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้านะคะหกเจ็ดค่ะเอาสองบวกหกนะคะก็เป็นแปดค่ะแปดบวกหกอีกทีนะคะก็ลงท้ายเลขสี่ค่ะบวกหนึ่งนะคะก็เป็นห้าค่ะ ห้าหกค่ะอันนี้ก็ชนกันห้ากับหกเช่นกันนะคะ อ่างวดนี้ก็ยังมาสองตัวนะคะ งวดที่สามค่ะ เอาหกบวกห้าเป็นหนึ่งนะคะบวกสามก็เป็นสี่ค่ะ สี่ห้าหกค่ะ เอาห้าบวกสามเป็นแปดค่ะเอาแปดบวกห้าอีกทีนะคะก็เป็นสิบสามบวกหนึ่งคงที่อีกทีนะคะก็เป็นสิบสี่ค่ะสี่ห้านะคะเขาจะชนกันแค่สองตัวนี้นะคะ สี่ห้า อ่างวดนี้มา สี่นี้ตัวเดียวนะคะ งวดที่สี่ค่ะงวดที่เพิ่งออกไปค่ะเอาห้าบวกหกเป็นหนึ่งค่ะเอามาบวกหกอีกทีนะคะเจ็ดนะคะ อ่า เจ็ดแปดเก้านะคะ หกบวกห้าเป็นหนึ่งนะคะแล้วก็มาบวกสี่นะคะก็ลงท้ายเลขห้าค่ะบวกหนึ่งอีกทีนะคะก็เป็นหกค่ะเจ็ดอ่าใช่แล้วนะคะชนกัน ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ อืม มาสามตัวบนครบเลยนะสูตรด้านบนนี้นะคะ อ่ามาดูงวดที่จะออกนี้นะคะ สี่ สามตัวบนของงวดที่แล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูแป๊บนะ สามตัวบนของงวดนี้นะแล้วก็เอาสามตัวบนของงวดที่เพิ่งออกไปนี้นะคะมาวางตรงนี้นะอ่ะอันนี้ก็เช่นกันนะคะสามตัวบนของงวดนี้นะอันนี้สองตัวล่างของงวดนี้นะคะนี่สามตัวบนของงวดนี้งวดที่เพิ่งออกไปนะคะ มาบวกพร้อมๆกันเลยนะคะ เอาสี่บวกหกเป็นศูนย์ค่ะบวกเก้าก็เป็นเก้านะคะ เก้าศูนย์หนึ่งค่ะ เอาหกมาบวกเจ็ดเป็นสิบสามค่ะมาบวกเจ็ดทีก็เป็นศูนย์นะคะบวกหนึ่งคงที่นะคะก็เป็นหนึ่งค่ะหนึ่งสองนะคะเอ๊ะ เขาจะมาหรือเปล่านะคะ แต่ว่าหนึ่งนี้ไม่เคยเห็นมานานแล้วนะคะ เอฟ ซี อ่าไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่านะถ้าสมมุติว่าสูตรนี้เขาไม่มานะคะเราก็ไปดูสูตรอื่นๆนะคะนี่จะเป็นสูตรเก่าค่ะ เอฟ ซี สูตรนี้ เคยเข้ามาก่อนนะคะจะเป็นสูตรเก่านะเขามีหนึ่งมีหกนะคะไม่รู้ว่าจะมาหนึ่งหรือมาหกนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เอาหกติดบ้างเอาหนึ่งติดบ้างนะ อ่ะสูตรนี้ค่ะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรเก่านะคะอันนี้ก็สูตรเก่าเช่นกันนะคะ เขามีทั้งหนึ่งนะคะมีทั้งศูนย์นะเอาง่ายๆก็คือศูนย์นี้จะมีชนกันอยู่สองตัวนะคะ เอฟ ซี ศูนย์นะแต่ว่าหนึ่งนี้มีชนกันมีกี่สูตรเอ่ยหนึ่งสอง สามสี่ ห้าเออ หนึ่งนี้มีห้าสูตรห้าตัว เอฟ ซี ขออภัยด้วยนะคะ อ่าหกนี้มีอยู่ประมาณสามสูตรหรือสี่สูตรเนี่ยค่ะ ตัวนี้ค่ะ เนี่ยอันนี้ก็มีหกใช่ไหมคะหกนี้ประมาณห้าสูตรนะคะมีอีกสูตรที่พี่ช้างไม่ได้ลงให้นะคะเรามาดูที่พี่ช้างสรุปอีกทีนะคะ นี่นะ หลักสิบบนชนกันห้าสูตรนะคะอันนี้ก็ห้าสูตรนะนี่จะเป็นตัวกันนะคะชอบก็ตามนะคะอันนี้เราก็คำนวณตามสูตรเท่านั้นนะคะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี นะเออไม่รู้ว่าเขาจะมาตัวเบิ้ลหรือเปล่านะคะส่วนหลักร้อยบนก็รู้สึกว่าเลขหกนี้จะมีชนกันอยู่สามสูตรนะคะ ศูนย์นี้มีอยู่ สองสูตรนะคะเก้านี้มีอยู่สองสูตรนะคะมีห้าชนกันอยู่สองสูตรนะคะ เออ ก็ลองเอาไปจับคู่ดู หากว่าไม่ชอบที่ช้างจับไว้นะคะ เออถ้าสมมุติว่าไม่อยากคิดอะไรมากนะคะ เราก็ตามสูตรในสูตรหนึ่งก็แล้วแต่นะคะโซนหลักหน่วยนะคะ มีแปดเนี่ยตัวเด่นนะคะโซน เลขสามนะคะ ก็จะเป็นตัวกันนะคะ มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะหกเนี่ยเขาจะชนกันแค่สองสูตรไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่านะคะ ก็ประมาณนั้นแหละนะคะ เอฟ ซี เออชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี เก่าได้ใหม่นะคะ ก็ขอให้เฮงขอให้ปังเลยนะคะ เรามาพบกันสูตรดับบนนะคะ สวัสดีค่ะ